แม่นบ่เที่ยงทวงเอื้อยก็รู้เดะว่าเอื้อยต้องจ่ายค่าน้ำเขา มันแฮ่งทวงซุเดือนซุเดือนบ่ทวงเอื้อยก็บ่ลืมเออเป็นผู้ลางคนนี่เขาสิว่าโอ้ยไม่ต้องดอกแม่แค่นี้ไม่เป็นไรเขาสิว่าบ่มีจักเที่ยคำแต่ทวงเอากับทวงเอาอืมอืมเอื้อยก็เลยว่าเดือนนี้บ่ทันมีให้เด้อบ่ทันมีเงินเดี๋ยวนั่นสิเอาให้ดอกเอื้อยเลยว่าจั่งซี้เอื้อยเขียนก่อนล่วงหน้าเลยหวัดดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจของคนเอื้อยเลยเขียนก่อนล่วงหน้าเลยบอกว่าอย่าฟ้าวมาทวงแม่เด้อเดือนนี้แม่บ่มีเงินเดี๋ยวเพิ่นสิให้แล้วก็กันบ่หาแต่ทวงกันมีเงินให้โลดนั่นน่ะอันแฮ่งทวงดีดีเขียนปั๊บโลดค่าน้ำยังไม่จ่ายเลยแม่บอกว่าก็บ่หลายดอกต้นไม้นั่นน่ะบัดนี้ยายยายก็เลยเว้าพ่อใหญ่จ่ายยายว่าจั่งซี้ว่าพ่อใหญ่นายร้อยเนาะเจ้าไปเข็นต้นไม้ให้ข้อยออกจากกันเรือนดองข้อยแหน่ข้อยสิเอาไปปลูกลพบุรีว่าจั่งซี้เจ้าสิเอาเท่าใดเจ้าก็บอกมายายเลยว่าจั่งซี้เนาะมื้อวานยายถามเลายังบ่ทันได้ตอบยายอยู่น่ะยายเลยว่าข้อยสิขนนั่นจากกันสิงห์บุรีไปไว้ลพบุรี <coughs> ข้อยสิเอาไปลงปลูกดอกข้อยบ่อยากอันนั่นข้อยสิบ่ได้เสียค่าน้ำค่าหยังให้เขาอีกคันบ่เสียเขาก็สิว่าข้อยบ่มีสัจจาวาจาก็สิหักคอคนใส่หน้านกกดอีกเลยนะเดี๋ยวเขาก็สิว่าคือเขาเคยว่าให้ข้อยว่าข้อยเว้าบ่เป็นคำเว้าอีกแล้วนะให้ให้ว่าถ้าบักคอเฮาจังมั่งคนนี้มันธรรมดาบ่มีจักเทื่อว่าสินั่นเออแม่ไม่มีเดือนนี้ไม่เป็นไรนะแม่จั่งซั้นจั่งซี้บ่มีจักเทื่อมีแต่สิเอาเดียวอันเว้าเรื่องเอื้อยโกงเอื้อยบ่โกงดอกคันเอื้อยมีเอื้อยจ่ายพรวดโลดคันบ่มีเอื้อยเลยบ่ได้จ่ายวันนั้นเอื้อยบ่มีเอื้อยเบิกเงินเขาบ่ทันได้แหมเขียนจักๆมาโอ้ยเอื้อยจนว่ากุมกะมับกลับเลยพอเอื้อยอั่นเบิกเงินเขาได้แนวเราเบิกเราก็บ่ได้ทันทีเนาะเบิกเงินเขาเนาะพอเขาเอามาให้แล้วเอื้อยฟ้าวส่งไปให้ทันทีเลยเอื้อยบ่รออืมอืมบัดนี้เดือนนี้เอื้อยเลยบ่ทันให้ทวงเอื้อยเลยเขียนไปเลยเขียนไปบอกเลยบอกว่าอย่าฟ้าวทวงแม่เด้อแม่บ่มีเงินเดือนนี้เขียนไปลัดก่อนเลยเขียนไปลัดเลยว่าได้เงินมาสิเอาให้ดอกว่าว่าซั่นบ่ได้ทวงยากดอกว่าซั่นว่า อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่ดีเนาะอืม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 เป็นตาอั่นบ่อั่นทุกข์บ่ยากจักหน่อยเฮ็ดงานเฮ็ดการเป็นตามีคือหยังล่ะบ่รวยญ้อนจั่งซี้ล่ะญ้อนบ่เฮ็ดดีกับแม่นี่ล่ะบ่เฮ็ดดีกับแม่มันเป็นจั่งซั้นอืมอืมเรื่องใบที่ใหญ่แม่ดีๆเอาไปเกี่ยนจุ่มน้ำปอดๆอยู่นี่อืมเฮ็ดได้จั่งใดให้เป็นอืมอันอันแยกฝันงวดนั้นแม่นแม่นคันคันฝันเอาหวยคันแม่นจั่งซั้นเอื้อยคือสิถูกรางวัลที่หนึ่งมาเนาะเอออีบ่ฝันแม่นจั่งซั้นให้โอ้ยแม่นอีหลีไปแล้วแม่นคือความฝันเอื้อยอีหลีเอื้อยยังว่าฝันแม่นก็คือฝันแม่นคักเอ้ยจั่งว่าเอื้อยว่าจั่งมาฝันได้เลขแม่นแม่นคือกันกับเอื้อยฝันเกี่ยวกับใบไร่ใบที่เอื้อยให้นั่นคันซั้นนี่เอื้อยก็สิได้สำบายแล้วล่ะป่านนี้